สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู รอยคีนอดีตตำนานของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุชื่อ3แข้งปีศาจแดง ที่ไม่ดีพอจะเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดรอยคีนตำนานกองกลางของปีศาจแดงได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเฟร็ด สกอตต์ แม็กโทมิเนและเอริกไบยี่ ไม่ดีพอที่จะเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คีนกล่าวว่ามันแย่มากๆเลยผมพยายามมองหาคาแรคเตอร์ของสกอตต์ แม็กโทมิเนผมรู้ว่าเขากำลังเรียนรู้แต่นักเตะแบบนี้ไม่ดีพอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และในแนวรับผมไม่ได้รู้สึกช็อกหรอกนะตอนที่เอริกไบยี่ทำเข้าประตูตัวเองนั่นแหละคือตัวเขาเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยส่วนเฟร็ดเขากำลังเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆเหรอเนี่ย เฟร็ดเนี่ยนะ ใครก็ตามที่คิดว่าเขาดีพอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะโลกสวยเกินไปแล้วล่ะ ทีนี้มาฟังความเห็นของแกรี่เนวิลกันบ้างนะครับ หลังก่อนหน้านี้พูดย้ำมาตลอดว่าโซชาคือคนที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราดูกันครับว่าครั้งนี้แกมีความเห็นว่าอย่างไรแกรี่เนวิลกูรูคนดังเปิดปากเอ่ยถึงสถานภาพของโอเลกุนาโซชาเพื่อนรักของเขาหลังจบเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราพ่ายคารังต่อแมนซิตี้ 2-0 เมื่อคืนนี้ โอเลกุนาโซชาตกเป็นเป้าโจมตีของสาวกผีแดงอย่างหนัก นับตั้งแต่คุมทีมแพ้ลิเวอร์พูล 5-0 คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่แกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงทัศนะว่า ทีมต้องให้เวลากับโซชาเนื่องจากเขามองว่าโอเลกุนาโซชาเหมาะที่จะนั่งเก้าอี้ตัวสำคัญนี้ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่าใครในเวลานี้ ขณะเดียวกันอดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษซึ่งได้กางปีกปกป้องโอเลกุนาโซชามาโดยตลอดในทุกครั้งที่อดีตหัวหอก super sub คุมทีมได้อย่างเลวร้ายได้ประกาศจุดยืนไม่ต้อนรับอันโตนิโอคอนเต้ โดยเขาชี้ว่าไม่มี DNA ที่เข้ากันได้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้แฟนบอลเรดอาร์มี่ส่วนใหญ่อยากได้กุนซือชาวอิตาเลียนรายนี้มารับงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแทนโอเลกุนาโซชาก็ตาม กระทั่งล่าสุดหลังเกมแพ้แมนซิตี้เนวิลก็เอ่ยถึงอนาคตของโอเลกุนาโซชาอีกครั้งว่า ตอนนี้เขาตกอยู่ภายใต้ความกดดันที่หนักหน่วงมากขึ้นแต่กระนั้นเขาก็ยังเชื่อว่าสโมสรจะไม่ปลดผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์แบบกลางเทอมในอนาคตอันใกล้นี้ โดยเนวิลได้กล่าวไว้แบบนี้ครับ โอเล่กำลังได้รับความกดดันอย่างหนักแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเขาต้องการทีมที่กล้าหาญ เราทุกคนรู้แหละว่าตอนนี้แมนยูแพ้ไปแล้วถึง4นัดซีซั่นนี้ซึ่งเป็นสถิติที่พวกเราทุกคนไม่มีใครอยากต้องการแต่เราต้องเดินต่อไปข้างหน้าจวบจนถึงท้ายซีซั่นก่อนมันมีความรู้สึกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังทะยานไปข้างหน้าเพราะพวกเขาได้รองแชมป์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้ว ทุกคนจึงคิดว่าพวกเขาจะเสริมทีมได้อย่างถูกต้องในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดังนั้น สโมสรจึงไม่คิดว่าจะเจอกับเรื่องแบบนี้ ผมรู้ว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราบางคนคิดว่าสโมสรสมควรทำอะไรบางอย่าง เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเนื่องจากอันโตนิโอคอนเต้พร้อมรับงาน แต่จะบอกให้นะ สโมสรแห่งนี้ไม่มีทางแต่งตั้งอันโตนิโอคอนเต้ พวกเขาไม่พร้อมที่จะทำอะไรแบบนั้นในตอนนี้ เพราะพวกเขามีแผนที่ชัดเจนว่าจะให้การสนับสนุนโอเลกุนนาร์โซชาต่อไป ผมไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจเกี่ยวกับตัวผู้จัดการทีมในระหว่างซีซั่นยกเว้นก็แต่ว่ามันจะเลวร้ายมากขึ้น และมันถึงจุดที่เลวร้ายที่สุดมากไปกว่านี้ พวกเขาตามหลังเชลซีจ่าฝูง9แต้ม ใช่ ขุมกำลังของยูไนเต็ดชุดนี้ไม่ควรอยู่ห่างจากทีมจ่าฝูงไกลมากขนาดนี้ ไม่มีใครคิดว่ายูไนเต็ดจะจมดิ่งถึงขนาดนี้ในระยะนี้ของซีซั่น ผมคิดว่าเขามีเวลาอีก 2-3 สัปดาห์ต่อจากนี้ไปสำหรับการแก้ปัญหา แกรี่ เนวิลกล่าว แฟรงค์ ซินแคลร์ออกมาจวกพฤติกรรมของคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ประจำทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมแพ้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้คาบ้าน ล่าสุดแฟรงค์ ซินแคลร์อดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผันตัวเองมาเป็นนักวิเคราะห์ลูกหนังแสดงความไม่พอใจคริสเตียโน โรนัลโดที่เข้าสกัดช้าใส่เควิน เดอบรอยน์ กองกลางจอมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซินแคลร์กล่าวว่าการปะทะมันเริ่มมาจากบรูโน่ เฟร์นันเดสก่อนแล้วและเมื่อเดอบรอยน์ล้มลงไปโรนัลโดก็พุ่งเข้ามา หลังจากนั้นผมรู้ว่ามันเป็นการใช้เท้าข้างเดียวแต่เขากระโดดหงายปุ่มสตาร์ทเข้ามาเลยนะ ผมคิดว่ามันดูหยาบ มันน่าจะเกี่ยวกับความหงุดหงิดด้วยแต่มันเป็นอะไรที่ไม่โอเคเลยและผมหวังว่าเดอบรอยน์จะโอเคดีเพราะมันเป็นการเข้าสกัดที่แย่มากๆเป็นการเข้าบอลแบบขี้ขลาดเขารอดมา2ครั้งแล้วครั้งแรกคือกับเคอร์ติสโจในเกมกับลิเวอร์พูล เขาค่อนข้างหงุดหงิดเพราะเขาคือผู้ชนะเขาไม่ชอบความพ่ายแพ้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจทำการปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกจากตำแหน่งหลังแพ้คาบ้านให้ซิตี้เพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจทำการปลดโอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ออกจากตำแหน่งเกมนี้ทีมเยือนเรือใบสีฟ้าได้2ประตูจาก การทำเข้าประตูตัวเองของเอริกไบยี่ในนาทีที่ 7 ส่วนอีกลูกได้จากแบร์นาร์โดซิลวาในนาทีที่ 45 ส่งผลให้พวกเขามีเพิ่มเป็น 23 คะแนนจากการลงสนาม 11 นัด ขึ้นรองจ่าฝูงชั่วคราวส่วนเจ้าถิ่นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราหยุดนิ่งอยู่ที่ 17 คะแนนเท่าเดิม โดยที่ตอนนี้อยู่อันดับ 5 แต่หากทุกทีมลงแข่งขันครบ อาจร่วงหล่นไปถึงกลางตารางเลยก็ได้เมื่อดูจากไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อยู่อันดับ 9 มี 15 คะแนนแต่ลงเล่นน้อยกว่า 1 นัดจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เอ็กซ์เพรสสื่อดังออกมาประโคมข่าวว่าความพ่ายแพ้ในนัดนี้อาจทำให้บอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกจากตำแหน่ง แม้ก่อนหน้านี้จะยืนยันว่าเก้าอี้ของผู้จัดการทีมวัย 48 ปีรายนี้ยังคงแข็งแรงดีก็ตาม ท่ามกลางกระแสข่าวพัวพันกับกุนซือหลายรายอาทิซินาดินซีดานเทรนเนอร์ชาวฝรั่งเศส ที่กำลังว่างงาน เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ที่กำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงสุดๆกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรวมถึงโปเชตติโน่ของปารีสแซงต์แชร์กแมง ที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ที่ได้เคยออกมาแสดงตัวชัดเจนว่าอยากได้ผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนไตน์รายนี้มาทำงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนหน้านี้บรูโน่เร้าผีพูดน้อยลงแต่ทำให้มากขึ้นบรูโน่ ฟ ร์นันเดสกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมากระตุ้นทีมตัวเองว่าควรพูดให้น้อยลงและลงมือทำให้มากขึ้นหากหวังจะอยู่ในระดับเดียวกับแมนซิตี้หลังแพ้เรือใบคาบ้าน 0-2 เพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสกล่าวว่าบางครั้งมันก็พูดยากนะ เรายังไม่ดีพอเราต้องเปลี่ยนแปลงเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยเกินไปแล้ว เราต้องทำให้ดีขึ้นผมอยู่ที่นี่ผมก็พูดเหมือนเดิมเราต้องพูดให้น้อยลงและทำให้มากขึ้นสิ่งที่เราทำนั้นยังไม่พอพวกเขามีพื้นที่และมีเวลาเล่นกับบอลซึ่งเราไม่ควรทำแบบนั้นกับทีมที่มีนักเตะระดับนี้ เราต้องการที่จะอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกเขา เราต้องทำอะไรให้มากกว่านี้เพราะพวกเขาได้แสดงให้เห็นแล้วในวันนี้ว่าเราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย ทุกคนต้องมองตัวเอง คุณต้องส่องกระจกในสิ่งที่คุณทำผิดพลาดคุณไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้ คุณต้องมองดูตัวเองและเข้าใจว่าคุณจะต้องทำอะไรให้ดีกว่านี้บรูโน่ ฟ ร์นันเดสกล่าวแบบมีอารมณ์สุดๆและทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู ขอบคุณครับ